สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะ ลาวสตาร์นะคะ พี่น้อง วันที่ 30 มิถุนายน 2567 นะคะ พี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกท่านแต่ว่า FC ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันเนาะพี่น้องเนาะ มาดูวันที่ 29 นะคะ ทุกท่านค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ หลุดหรือเข้า วันที่ 29 จะให้เด่น 8 และ 7 พี่น้องหลุดค่ะพี่น้องคะมา 7 9 6 นะคะ ทุกท่าน 2 6 นะคะ พี่น้อง 7 มาหลักร้อยพี่น้องคะหลุดนะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวันมาไหม2มาเด้อพี่น้องมือนี้7หลุดนะคะ ทุกคน 7 มาหลักร้อยนะคะ พี่น้องคะ เอาไปรุ่นต่อวันที่ 30 ค่ะ พี่น้องถ้ามักก็ตามเด้อพี่น้องคะถ้าบ่มักก็ผ่านช่วงไหนที่หลุด FC ทุกท่านให้หยุดเป็นช่วงๆไปนะคะ ทุกท่านมันก็เข้ายากอยู่พี่น้องเวลามันเข้ามันก็เข้าบ่หลุดนะคะ ทุกคนเป็น 3-4 มือเพิ่นได้พี่น้อง วันที่ 30 นะคะ จากที่ใจคำนวณได้รอบเช้า รอบนี้จะได้อยู่ที่ 1 และ 0 นะคะ มาดูความน่าจะเป็น 1 นะคะ 17 16 19 12 0 ค่ะ 01 06 02 09 นะคะ ทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้ 1001 นะคะ ทุกคน คู่ที่ใจชอบ 1 คู่นะคะ พี่น้องใจขอมัก 1 คู่ก็คือ 1661 นะคะ ใจชอบเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข 1 และเลข 6 เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11 นะคะ 1 กับ 6 นี้ท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะ พี่น้องแล้วแต่พี่น้องมักแล้วแต่พี่น้องเสียวไปใส่เด้อค่ะ พี่น้องคะมักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้องสถิติมีเข้าไม่หลุดทุกมื้อเด้อจ้าเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 30 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขหูทุกคนพี่น้อง สวัสดีจ้า